ของเอาเพียวของเกมเด่เดี๋ยวพี่ลงกระพงไม่ได้ลงคนเดียวโอ๊บเพราะว่ามันติดลงไม่ได้เราสองคนอ่ะมันต้องลงคนเดียวน้ำขาวคนลงก่อนลงเองให้พี่บอยลงนะพี่บอยบอย มันตกไปไงอไม่มีเลยงาัวมันสลัดขาสลัดเขาใส่ไม่ได้กลัวมันหมดแรงเเลยเนบนลบ้านนะันรกันเีรถน่ลกนี่็ววรเทยตัวอก็ไม่ร้อันนี้ตัวแม่หะตัวแม่สงไปเขาเขาเดินหยุดหรอลูอะไร

เดอยมนปอาปอถ่ายแล้วานิหนงิงลงนิดเดียวอเาลองนิดลงนิดครับลงนิดที่เย็นลูกจเย็นใจประมาณสักวงตอนเช้าผมไม่แน่ใจเหมือนนครับต้องถามเจ้าของเขารดีาไปตามมา ด้วยเลยเป็นฐานรองรัภูยด้วยแล้วทีนี้อาขึ้นมานี่เดี๋ยววนาวว้้าล้วขึ้ามัาวี้าวว้าวว้าๆว้าววาวว้าวว้าวว้ามว้าวว้าวั้าวั้าอ้าวเ้าวว้ระหว่างการเอาเชือกไปคล้องามันแล้วก็จะให้เพลงาวว้า้าว้าวว้าวว้ววว้ว้าววารับใช่วง้้ว่า้า้นหรือเปล่าา เดี่ยวคอรัดคอปอยไางเงี้ยจใต้เขาไหมเอาเข้าใต้เขาไหมบ่อยเขาสองข้างลยเข่ะเบีวข้างนี้มันเกี่ยวเนี่ยเขาก็ข้ออเก่าเลยเบี้ยวพี่ฮะเขาคอเลยแล้วเนี่ยเขาขึ้นมาดิงวเบียปลายเบียยแล้วเนี่ยตรงเหล็กตรงนั้นเเดือลองดูเนี่ยกข้เัคอดคัดคอคดนีคดคดไ้ามคอข้ามอ้เส้นใหญ่มานะไม่ได้ไม่้ไม่เลย ใช <S an> เดี๋ยวต้องปองเนี้ยปองเี้ร้อยไปแล้วปองแล้วก็เลืเเเเเเ่อมเลื่อมเลื่อมเขาลอดหัวนั่งไงเบียดได้เนี่ยพี่ถึงอ่ะขำไปเนยหนึ่งเห็นเท้านี่แม่นหน่งเตรงตีนนึ่งเดี๋ยวขึ้นหนึ่งนิดเองขึ้นหนึ่ง อางนี้หน่อยลูกมางนี้หน่อยเขาจะช่วยหนูเนี่ย าบีขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเบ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 เเลียเเลียเลยเี้ยเบี่ยงไม่ได้เบี่ยง่เบยเบี่ยงออกเลยเบี่ยงออกเลยเบี่ยงออกเลยเบี่ยงเบี่ยงออกลยเบี่ยงเลยเบี่ยงเลยหน้า